ดาวดำโดยจอมมารน้อย สงครามไทยกัมพูชากลายเป็นไฟยากดับ เปิดหรือปิดด่านก็เจอเสี่ยงถล่มทั้งขึ้นทั้งล่อง ฝ่ายหนึ่งหาว่าขายชาติ อีกฝ่ายหนึ่งกังวลเศรษฐกิจชายแดนมูลค่าปีละแสนล้านจะพังพินาศ จุดเริ่มต้นจากคลิปเสียงส่วนตัวระหว่างแพทองธารอดีตนายกรัฐมนตรีกับสมเด็จฮุนเซนถูกหยิบมาเป็นเงื่อนไขขับไล่รัฐบาลก่อนศาลรัฐธรรมนูญจะตัดสินให้นางสาวแพทองธารพ้นจากตำแหน่ง เปิดทางให้อนุทินขึ้นเป็นนายก เสียงข้างน้อยท่ามกลางความร้าวลึกไทยกัมพูชาที่ลามเป็นการปะทะชายแดนสูญเสียทั้งสองฝ่าย แม้ฮุนมาเน็ตนายกคนใหม่ของกัมพูชาจะส่งสัญญาณไมตรี แต่ความเกลียดชังฝังลึกในใจคนไทยจนกระแสกดดันให้ปิดด่านถาวรดังขึ้นเรื่อยๆ สถานการณ์นี้สะท้อนเกมการเมืองที่ถูกจุดให้ขึ้นง่ายแต่ดับยากและอาจย้อนกลับมาทำร้ายผู้ก่อไฟเองในที่สุด สนับสนุนเนื้อหาคุณภาพโดย World Gas ธนาคารออมสิน เมืองไทยประกันชีวิต ทุกท่านสามารถติดตามเนื้อหาฉบับเต็มในคอลัมน์ดาวดำโดยจอมมารน้อยได้ที่ ThaiTabloid ค่ะ